มาดูกันที่ความเห็นของนักวิชาการในเรื่องการเลือกตั้งนะครับโดยทางด้านของนายบัณฑิตจันโรจนกิจระบุนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญเพิกเฉยต่อการกระทำที่เป็นการล้มล้างการปกครองของม็อบประชาธิปัตย์ครับ นายบัณฑิตจันโรจนกิจอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงกล่าวถึงสถานการณ์การเมืองก่อนถึงการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์ โดยระบุว่าม็อบประชาธิปัตย์ที่นำโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหาคดีกบฏพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้น ส่วนข้อเสนอสภาประชาชนเป็นการมุ่งเปลี่ยนโครงสร้างอำนาจรัฐและเปลี่ยนระบอบการปกครองอย่างปฏิเสธไม่ได้ แต่ศาลรัฐธรรมนูญไม่ตระหนักและดำเนินการตามอำนาจหน้าที่โดยการสั่งให้ยุติการกระทำที่เป็นการล้มล้างการปกครอง แต่ศาลรัฐธรรมนูญกลับไปปล่อยปละละเลยม็อบประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ด้านการเลือกตั้งยังเกิดขึ้นได้เพียงแต่หน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ต้องดูแลให้การเลือกตั้งนั้นสำเร็จลุล่วงครับ
ในทัศนะผมเนี่ยผมผมคิดว่าในทางการเมืองนะครับยังไม่ถึงทางตันนะครับยังสามารถจัดการเลือกตั้งได้สิ่งที่เกิดขึ้นในในในฝ่ายของเอ่อที่พยายามจะขัดขวางการเลือกตั้งก็ดีพยายามจะปิดกั้นไม่ให้มีการสมัครได้ครบตามเขตเนี่ยหรือกระทั่งกกต.บางแห่งเองเนี่ยนะครับไม่ไม่ได้แสดงความต้องการที่จะทำหน้าที่นะครับจนกระทั่งถึงลาออกเนี่ย มันมันสะท้อนให้เห็นว่านะครับสภาวะขณะนี้เนี่ยมันเป็นการตัดสินใจทางการเมือง นะที่ไม่ได้ตั้งอยู่บนฐานของระบบ รัฐธรรมนูญ มันไม่ได้ตั้งบนฐานของกติกาแบบประชาธิปไตย
นายบัณฑิตระบุว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม.ควรเข้ามาสังเกตการชุมนุมและการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการควบคุมฝูงชนที่พยายามล้มการเลือกตั้งซึ่งผิดกฎหมายตามที่หลายฝ่ายเรียกร้อง ส่วนการขัดขวางการเลือกตั้งของม็อบประชาธิปัตย์เป็นการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของคนทั้งประเทศที่รอการเลือกตั้งอยู่แต่ที่ผ่านมากสม.ไม่ได้แสดงบทบาทตามที่ควรจะเป็นกระทั่งออกมาวิจารณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ละเลยที่จะห้ามปรามม็อบที่ใช้ความรุนแรงและละเมิดสิทธิ์ครับ
กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยนะครับควรควรจะลงพื้นที่ครับนะท่านอยากจะบอกว่าตำรวจควรจะฉีดน้ำก่อนยิงแก๊สน้ำตาเอ้าท่านท่านก็แจ้งไปสิครับนะอย่าอย่ามาบอกว่าตำรวจกระทำเกินกว่าเหตุผมว่าตรงนี้ทำให้สังคมคลางแคลงใจในบทบาทของกสม.ในปีห้าสามเนี่ยนะครับคนตายบนถนนเป็นเป็นร้อยเนี่ยนะครับ ท่านไม่แอะสักคำเนี่ยผมว่าอันนี้คือคือคำถามที่สังคมถามนะครับผมไม่ต้องถามหรอกสังคมถามท่านอยู่ทุกวันเนี่ยแต่ท่านไม่ตอบนะ อันนี้คือคือหน้าที่ที่ที่ควรจะต้องขบคิดนะฮะว่าท่านได้ทำงานคุ้มภาษีเราหรือเปล่า
นายบัณฑิตกล่าวด้วยว่าการปฏิรูปสังคมการเมืองต้องเริ่มต้นจากการเลือกตั้งโดยให้พรรคการเมืองทุกพรรคลงสัตยาบันว่ารัฐบาลชุดใหม่ที่มาจากการเลือกตั้งต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับตามมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งจะทำให้การปฏิรูปยึดโยงกับประชาชน